วีระคาร์เซอร์วิสครับ มาสด้า CX five นะครับ การเฟืองท้ายหอนนะครับ อันนี้ ไม่ใช่คัพปลิ้งหอนนะ อันนี้เฟืองท้ายหอนนะครับ ครับน้ำมันเฟืองท้ายมันตรวจตรวจตรวจตามันเช็คถ่ายกันบ่อยๆนะฮะอย่าละเลย อย่าลืม ถ้าลืมนี่ เสร็จเลยนะครับ เนื่องจากปริมาณน้ำมันเฟืองท้ายมีน้อยมากนะในห้องเฟืองท้ายก็เล็กมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้หอนเฟืองท้ายนะ ลูกปืนแตกแล้วนะปืนเดือหมู นะ ขยับนะครับ เดยหมูบายสีอันนี้บายสีนะครับลูกปืนบายสีแตกแล้วนะครับ ขาดการ maintenance นะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมเลยนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่ก็ถ่ายน้ำมันให้ช่างหรือศูนย์บริการนะครับเช็คน้ำมันเฟืองท้ายให้ด้วยนะครับป้องกันนะเพื่อป้องกัน นะครับเพราะห้องห้องเฟืองท้ายเขาเล็กมากนะครับห้องเฟืองท้ายห้องเก็บน้ำมันเนี่ย น้อยมากนะครับ ถ้าลืมปุ๊บเนี่ย มีการระเหิดระเหยหรือรั่วซึมนะครับ แตกเลยนะครับ บายสีเดยหมูกินกันถ้าลูกปืนตกขนาดนี้นะครับ เกินเยียวยานะครับ อะไรเรามีนะครับอะไรเรามี จะซ่อมนะจะซ่อมคัพปลิ้งหอนอันนี้ชุดซ่อมเรามีนะครับ เฟืองท้ายเอาด่วนนะเอาด่วนเอาไวมีเปลี่ยนให้พร้อมเลยนะครับ นะครับไม่ต้องจอดรถนานไม่ต้องจอดข้ามวันนะครับ แต่โทรนัดกันก่อนนะฮะอ่ะเดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับหมุนให้ดู นะ อ่ะเดี๋ยวหยุดก่อนเอาหมุน ใช่ไหมครับ โอ้ยมาทำไมเนี่ย มาสด้า ฟังเสียงไม่ได้ยินแล้ว เอาหมุน ดับเครื่องก่อนได้ไหมดับเครื่องก่อนดับเครื่องให้หน่อยดับเครื่องก่อนผมจะ อ่ะเราฟังเสียง ฟังเสียงเฟืองท้ายหอน รอนู้นเลยรอนู้น เฟืองท้ายหอนนะฮะอันนี้ไปแล้วไม่เหลือแล้วนะครับบายสีได้หมู พอลูกปืนตกนะลูกปืนลูกปืนบายสีตกทำให้เดยเดยหมูกับบายสีนะชนกันกินกันเอง นะครับ ได้ยินไหม เดี๋ยวผมจะพยายามให้ได้ยิน นะ หอนดังละ ดังแรงนะครับ นี่นะลูกปืนตก ลูกปืนแตกไปแล้วนะครับ อ่ะวีระคาร์เซอร์วิสจัดการให้ครับซ่อมได้ไม่ต้องกลัว นะครับอะไรมีพร้อมนะครับ พร้อมเปลี่ยน นะครับ น้ำมันไหม้แล้วน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ นะฮะถ่ายเช็คนะฮะตรวจเช็ค ครับตรวจเช็คทุก ทุกรอบการถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ อย่าลืมอย่าเผลอนะเนื่องจากน้ำมันเฟืองท้ายเขามีน้อยมากปริมาณ ในห้องเฟืองท้ายนะเขาเล็กมากนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับสนใจนะครับซ่อมเฟืองท้ายเพื่อซ่อมคัพปลิ้งหอน Mazda CX ไฟว์ นะครับ ติดต่อได้ครับโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ